ไม่ได้ pre-order เขาได้อ่านก่อนว่าอันนี้แบบว่าโคตรสุดเซ็งเลยนะฮะ แต่ก็ไหนๆมันก็มาแล้วเราก็มาแกะดูกันสักหน่อยดูดูสภาพกล่องนะ สภาพกล่องมาแบบว่า อือหือผ่านสงครามมาแน่นอนอ่ะวันเนี้ย <laughs> ก็ต้องมาลุ้นกันว่าข้างในจะเป็นยังไงบ้างนะฮะ อันนี้คลิปน่าจะไม่ยาวมากเพราะว่าเป็นหนังสือแค่เล่มเดียว แล้วก็ไม่ใช่ไม่ใช่แบบพิเศษด้วยนะ อันนี้เป็นแบบปกตินะฮะ แต่ว่าน่าจะได้ของแถมเป็นสติกเกอร์ด้วยนะเนี่ย อุ้ย สติกเกอร์วางมาแบบนี้เลยเหรอเนี่ย เนี่ยสติกเกอร์เนซึโกะที่มีแค่ สองพัน ชุดนะฮะ ประมาณนี้ อันนี้ผมสั่งทันด้วยแหละ มันก็เลยได้ได้ได้มาด้วยนะฮะ แต่ว่าไม่นึกว่าเขาจะวางมาล้นๆอย่างนี้เลย แต่ว่าก็โอเค มาฮะ เรามาดูตัวหนังสือกันดีกว่า ดาบพิฆาตอสูรเล่มที่ยี่สิบสอง นี่ เรียกได้ว่าสภาพก็ ก็ใหม่กริบนะฮะ ก็ของใหม่หนังสือเพิ่งออกมันจะไม่ใหม่ได้ไงอะเนาะ ประมาณนี้ฮะ ถือว่าผมโอเคกับสภาพหนังสือที่ได้นะ แต่ว่า เอ้ย ติดใจสติกเกอร์ว่าสติกเกอร์งออะสติกเกอร์มันงอ แล้วก็ดูเหมือนมันมันจะทะลุออกมาแล้วเนี่ย ดูดิ แทบแทบปลีว่าไงว่าง่ายๆ แทบจะปลีออกมาเลย ซึ่งเราก็ไม่ได้ตั้งใจว่าจะเอามาใช้เอามาแปะนะฮะ เราต้องว่าจะเอามาเก็บนะเนี่ย แต่ว่าเก็บยากว่ะ น่าจะเก็บยากอยู่เหมือนกัน โอเค คลิปนี้สั้นมากนะฮะ ประมาณนี้เลย เอ๊ะ ไหนๆก็ได้มาแล้ว ลองแกะดูหน่อยดีกว่าเนาะ ดูจากสภาพซะหน่อยนะฮะ ดูปกในแล้วกัน เนาะ เพราะว่าเปิดเปิดเนื้อหาข้างในเดี๋ยวมันจะเป็นการสปอยซะเยอะนะฮะ นี่ แล้วก็ลายเส้น ลายเส้น อ่า ลายเส้น ลายเส้น นี่ ก็อันนี้ผมว่าเขาทำดีขึ้นแล้วนะ เพราะว่ามันขายดีอะหนังสือขายดีเขาก็ต้องทำดีๆหน่อยอะไรประมาณนี้อ่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สั้นสั้นเท่านี้เลยนะฮะ บ๊ายบายครับผม